อ่ะโอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะผมแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม RFS Real Flight Simulator จากที่เราได้ถ่ายคลิปเล่น e v a d e ไปแล้วนะคะผมวันนี้ก็คลิปต่อเลย สาม คลิปเลยรัวๆ เพราะวันนี้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปมากนะคะผมก็ขอบคุณทั้งผู้ติดตามทั้ง สาม ขออภัย ก็ขอบคุณผู้ติดตามทั้ง เก้าสิบสาม คนด้วยนะคะผมที่มาติดตามเราตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสาม คนมั้ง แล้วตอนนี้ เก้าสิบสาม คนเลยขอบคุณมาก คือไอคลิปที่ผมสอนเล่น RFS อะพาดังเลย ก็คือวันนี้เราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่น RFS กันอีกครั้งหนึ่งนะคะผม แล้ววันนี้เราก็จะพาทุกคนมาสอนใช้ Auto Landing กัน คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับ Auto Landing เนาะ อันนี้ก็พามาสอนกันนะคะผมสำหรับมือใหม่หรือว่าเอ่อคนที่ยังลงจอดไม่ค่อยคล่อง หรือว่าแบบตอนที่สภาพอากาศมันย่ำแย่อะอะไรประมาณนี้ลงจอดเองอาจจะลำบาก ก็ให้ก็ให้ใช้ Auto Land แต่มีข้อควรระวังนะคะผมแล้วก็มีคติเตือนใจเลย <laughs> เรียกยังไงดี คือเครื่องบินมีปัญหาห้ามใช้ Auto Landing เพราะว่าถ้าใช้แล้วเนี่ย เครื่องบินมันอาจจะคือผมเคยใช้แล้วนะคะผมคือเครื่องบินมันเอียงขวาเอียงซ้าย คือมันจะเสียการควบคุมอย่างรุนแรงเลย แล้วก็อาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุร้ายแรงได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเครื่องบินเนี่ยมันเป็นปัญหาอะไรเนี่ยก็อย่าใช้ Auto Landing นะคะผม แต่พวก Airbus เอ สาม Airbus เอ สามสองศูนย์ ขึ้นไปเนี่ย มันเหมือนจะไม่ให้ใช้ Auto Land แล้วนะ คือมันจะไม่ให้ใช้ Auto Land ตอนที่เครื่องบินเกิดปัญหาอะไรกับตัวเครื่องนะคะผม คือทุกรุ่นเลยมันจะไม่ให้ใช้แล้วนะคะผม ถ้าเกิดว่ามีเครื่องเครื่องบินมันมันมีปัญหาอะไร เขาจะไม่ให้ใช้นะคะผม แต่ถ้าสถานการณ์ปกติใช้ได้ วันนี้นะคะผมเราก็อยู่กันในเกม RFS ก็อ่ะก็จะพูดทำไมอ่ะ ก็พูด อ่ะโอเค พูดผิด วันนี้ก็อยู่กันที่สุวรรณภูมิเหมือนเดิมนะคะผม เดี๋ยว เอ่อพาพอสอนที่สุวรรณภูมิเสร็จแล้ว เราจะพาไปที่นาริตะกันด้วยละกันนะคะผม คลิปนี้ก็น่าจะประมาณไม่เกินสิบนาทีหรอกมั้ง หรือเปล่าสุวรรณภูมิฝนตกเหรอ ขออนุญาตนะครับสักครู่แป๊บนึงแสง มืด อ่ะโอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตปรับสภาพอากาศก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอ๋อลืมลืมลืม เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวผมจะปรับให้เป็น เอ่ม landing แบบสั้นๆแล้วกันนะคะผม เพราะว่าไม่อยากเอาแบบ landing แบบรวดเดียวเนาะ มันนานเกิน เอ่มโอเค ลองโหลดกัน จริงๆเนี่ย Auto land เนี่ยใช้ได้เกือบทุกเมื่อเลยนะคะผม เดี๋ยวขอขอปรับให้มันดีๆหน่อย โอเค แต่ว่าก็คือมันจะมีข้อจำกัดอยู่นะคะผมก็อย่างที่เราได้แจ้งไปข้อจำกัดสองเรื่อง ข้อที่หนึ่งเนาะก็คือที่เราได้บอกไปแล้วใช้ตอนที่เครื่องบินมีปัญหาไม่ได้ ข้อที่สองเนี่ย ตอนเราใช้ Auto land เนี่ย บางคนเนี่ยจะลืมนะคะผม ไปกดปุ่ม เอ พี พี ด้วยทุกคน กด เอ พี พี ไป แล้วเครื่องบินเนี่ยมันก็จะรู้นะคะผมว่า land ถ้าเราไม่กดปุ่ม เอ พี พี มันจะเป็นยังไง มันก็จะบินไปอย่างนั้นของมันเลย มันจะไม่ land เราต้องกด เอ พี พี ด้วยนะคะผม อ่ะโอเค แล้วก็ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่ง flap นี้ทุกอย่างเราต้องมากางเองนะคะผมเครื่องบินมันไม่ได้กางให้ auto นะคะผม ฉะนั้น เอ่อพวกการตั้งค่าในการเตรียมลงจอดเนี่ยเราก็ต้องมาทำเองนะคะผมอย่างเช่นเบรกเราใช้เบรกสามวันนี้ ส่วนสปอยเลอร์เราเปิดเปิดโหมด arm armor เอ่อไม่รู้เรียกถูกเปล่าเรียกว่า auto แล้วกันนะคะผม อ่ะแล้วก็ system โอเค seat belt no smoker นี่ จากนั้น autopilot มันจะหลุดนะคะผมแล้วเครื่องบินมันก็จะเชิดหัวขึ้น จากนั้นมันก็จะแบบนี้ พอทีนี้พอลงจอดไป thrust reverser กับเบรกเราก็ต้องมากางเองอีกนะคะผม อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งเลยที่ค่อนข้างที่จะ ผมคิดว่ามันถ้ามันจะทำให้อะผมก็คิดว่ามันควรที่จะทำให้หมดเลยนะ หรือเปล่าวะ เดี๋ยว อ่ะ ไปนาริตะกัน รอบนี้ผมจะลองไม่ทำอะไรด้วยตัวเองเลย ผมอยากรู้มันจะทำให้เปล่า ถ้าเกิดไม่ทำให้ผมก็ go round เดี๋ยวหานาริตะก่อนอยู่ไหน นี่ นี่สนามบินอะไรเนี่ย ไม่รู้จัก อันนี้คันไซ อะไรเนี่ย โตเกียวฮาเนดะ ผมพูดผิดไม่ใช่นาริตะฮาเนดะโอ้ไป ไป landing ที่นาริตะกันฮาเนดะ โอ้ย ลืมอ๋อฮาเนดะ มืดเหรอ ผมไม่อยากให้มันมืดมันยาก ผมไม่ค่อยชอบตอนมืดๆเท่าไหร่ นอกจากเป็น เอิมไฟ คือผมชอบไฟที่มันจะแบบมีฝนตกอะทุกคน ไม่รู้เพราะอะไร แต่ทำไมที่โตเกียวฝนตกเหมือนกันเลยกรุงเทพก็ฝนตก โตเกียวก็ฝนตกนะอ่ามาตั้งค่าเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เครื่องบินมันจับสัญญาณ glide slope ก่อน รันเวย์สองสอง Flap สิบห้า เอ้ยเอ้ย อ๋อ มันเป็นแบบ มันไม่ใช่ flap สิบห้า มันเป็นแบบ ไงวะ เป็นระดับ มันไม่ได้ มันไม่ได้ อะไรวะ มันก็ flap three Autopilot มันยังไม่ flap three เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลืม เราห้ามตั้งค่าครับ อย่างที่เราได้บอกไป เราจะให้เครื่องบินมันทำเองหมด ถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมปรับอะไรให้เองเลย go round แค่นั้น ปลด Autopilot แล้วก็ go round แค่นั้นเลย ไม่มีอะไร Touch terrain อ่ะ Autopilot มันก็ยังไม่จับสัญญาณ glide slope ให้ อ่ะ ผมรอมันก่อน โอเคครับ มัน มันไม่จับสัญญาณ glide slope ให้อ่ะ เดี๋ยว land ไม่ได้แน่นอน go round สรุปเราจะต้องมาทำเอง อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่ ลองใหม่ อ่ะ ลองใหม่ โอเค ตอนนี้เราอยู่โตเกียว เดี๋ยวเราจะลอง เอิมอ่ะ นี่ นี่ เอ พี พี on อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจับสัญญาณ เดี๋ยว อ่ะ เราจะมารอดูกัน มันจะ land เปล่า เอ๊ะ เดี๋ยว มันเป็นไร อ่ะ เราจะมาดูนะครับ มันจะ land ไหม ถ้ามันไม่ land ก็แค่ go round แค่นั้นแหละ อืม ผมว่าชักจะแปลกๆแล้วฮะ อืม ผมจะรอดูเลยจนกว่า ผมจะรอดูเลยทุกคน อืม โอเค ผมรู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ผมจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไป ผมจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ปล่อยมันไป อืม โอเคครับ ถือว่าพิสูจน์แล้วนะคะผมว่ามัน อ่ะ อีกสักครั้งหนึ่งนะคะผม try again เอ้ย รีวิว เอ้ย ไม่ใช่ อ่ะ ดูเลย ตั้งแต่เครื่องมันแตะพื้นเลย อ่ะ นี่ครับ ป้อนคำสั่ง autopilot ไปแล้วเนาะ อ่ะ เอาง่ายๆเลย flap flap สาม autopilot on spoiler auto brake max ดูเลย ผมทำทุกอย่างหมดแล้วอะสมมุติผมลืมกางล้อ มันจะกางให้เปล่า ผมว่าไม่กาง อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้ออย่างหนึ่งนะคะผมที่ผมรู้สึกว่าแอบแย่ไปนิดนึง แบบฟูท่านผู้โดยสารครับ เตรียมรับแรงกระแทก เพราะว่าคือผมรู้ละว่ายังไงมันก็น่าจะ โอเค ท่านผู้โดยสารครับ เตรียมรับแรงกระแทก อืม อืม โอเค สรุปกางล้อเอง ง่ายกว่าเยอะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะผมก็สำหรับวันนี้ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย คลิปหน้า เอ เอส เอ็ม อาร์ ดีปะเออ <laughs>